เอาล่ะ ไปเถอะ ถึงแล้วล่ะ Rainbow Dash Rainbow Dash เอ๊ะใครเรียกเราเนี่ย Rainbow Dash Rainbow Dash ใครเรียกเราเนี่ย อืม จ้าจ้า ไปดีกว่า เผื่ออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ แต่ทำไมเขาถึงเรียกเราอย่างนี้ล่ะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือเปล่านะ อ้าว เดอะบูสกาย แล้วก็แลลิตี้ คือฉันจะมาขอเล่นเกมที่ร้านเธอน่ะ เดี๋ยวฉันค่อยจ่ายตังค์นะ อืม ไม่มีปัญหาเลย เรามาดูวิธีการเล่นเกม The Sims กันเถอะ อืมอืมเปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย จ้าจ้า นี่เข้านี่เลยนะ มาดูชีวิตของลูซี่ที่ฉันตั้งกันเลย จ้าจ้าจ้าโอ้เจ็บจัง โทษทีนะเพื่อนๆ ฉันล้มน่ะ <laughs> มาเล่นกันต่อเถอะณห้าโมงเย็น เอ๊ะน้ำแอปเปิ้ลต้องใส่แอปเปิ้ลอุ้ยฉันลืมใส่แอปเปิ้ลเลย มีแต่กล้วยใส่กล้วยไปแล้วกัน อืมกลิ่นหอมจังเลย อยากกินเร็วๆจัง เฮ้ย ถึงบ้านสักทีเหนื่อยจังเลย วันนี้พรุ่งนี้ต้องมีการประชุมหัวหน้าฝ่ายงานอีกด้วยสิ โอ้ยอุ๊ย ใครมาเนี่ย หรือว่าจะเป็นพ่อหุยตายแล้วเลดี้ตี้ยังไม่กลับมาเลย ไปเปิดประตูให้แล้วกัน เดี๋ยวเขาอารมณ์เสียอีก สวัสดีค่ะที่รัก เอ่อ อืม แล้วแรริตี้หายไปไหนเนี่ย เห็นบอกว่าออกไปเล่นเกมที่ร้านของ Rainbow Dash นะคะ เหรอ ใช่แล้วค่ะ อืม จริงๆเลย นี่ใกล้จะสอบแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะ อืม โกรธ พ่อจะไปตามเอง คอยดูนะ ไอ้ยา เป็นยังไงนะ
มาให้อ่าน
แม่บอกแล้วแรดิตี้ โมโหจริงๆ จริงๆเลยนะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู part ที่สอง กันต่อเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกทำ part แรกแล้วเสร็จแล้วมันเต็ม แล้วก็เลยมาทำ part นี้เป็น part แรก แล้วต่อไปก็จะเป็น part ที่สองไปดูกันเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลามันจะหมดแล้วมันจะลง YouTube ไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย